สวัสดีครับ วันนี้ก็เปิดคลิปที่วัดท่าพูดนะครับ จะไป วัดไร่ขิงครับ มีเรืองานวัดไร่ขิงครับ นั่งเรือไปครับวันนี้ เอ้านึกว่าใครอ๋อ ขอบคุณครับ อันนี้ YouTube ครับ ลง YouTube จะไปเที่ยวงานลง เจอคนรู้จักครับ นั่งเรือไปครับวันนี้ อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวมาฝาก อ๋อครับครับครับ นั่งเรือไปครับวันนี้ไปไหว้หลวงพ่อ เขาขอหมี อยากกินต้มหมี่เขาบอก อ๋อ ลูกสาวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
จะไปไหว้หลวงพ่อกันครับวันนี้ นั่งเรือจากวัดท่าพูดไปครับ อันนี้กำลังรอผู้โดยสารอยู่ครับ ดูแม่น้ำท่าจีนตอนกลางคืนครับ ดูแล้วครับทางไปวัดไร่ขิง ที่มีไฟสว่างสว่างแล้วนะครับ รอผู้โดยสารก่อนครับ แล้วชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ
ปีที่แล้วโห
เดี๋ยวคนเยอะนะ
ยาวนี่โอ้ทำไมปีนี้ไม่มีคน ปีแล้วยาว
ทางนู้นก็จะไปวัดดอนหวายครับแม่น้ำท่าจีน
แล้วเพิ่งรู้ปีที่แล้ว
ตอนนี้เรือกำลังรอผู้โดยสารอยู่นะครับ เวลาก็2 ทุ่มพอดีเลยนะครับ ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะครับ ผู้โดยสารก็จะน้อยหน่อยครับวันนี้ โชเฟอร์เป็นผู้หญิงนะครับ ปีแล้วก็นั่งลำนี้นะครับ มีผู้โดยสารประมาณ 6 คนครับ รอ เจ้าหน้าที่ก็คอยให้บริการ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมไปเรื่อยนะครับ เก่งมากครับโชเฟอร์เรือ ดู แม่น้ำท่าจีน ยามค่ำคืนครับ อยู่ตรงนี้ก็จะเรียกแม่น้ำสามพรานแม่น้ำนครชัยศรี
เก่งแล้วกัน
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แม่กับลูกก็ นั่งรับลมเย็นมากเลยครับในแม่น้ำครับ ใครอยู่แถวนี้ก็ จะมาวัดไร่ขิงไม่ขี้เกียจ ขับรถไปก็มาที่วัดท่าพูดเลยนะครับ มีเรือบริการ
ดีค่ะ
เรือฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์ครับ
เย็นสบายแล้วก็
ถ้าเป็นคืนเดือนหงายน่าจะสว่างมากครับพอดีมันครึ้มๆครับวันนี้
ก็ เย็นสบายนะ
เย็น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 มากเลยเย็นสบายมากเลย ดีกว่าไปทางรถครับรถทางรถก็รถติดครับทางถนน โอ้เหรอครับเป้าหมายของเราคือไฟสว่างสว่างเลยนะครับ วัดไร่ขิงครับ แล้วถ่ายไปเรื่อยครับถ่ายบรรยากาศให้ชมไปเรื่อย เดี๋ยววันหลังจะมานั่งเรือ พา ชมแม่น้ำท่าจีนตอนกลางวันครับ ครับตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอ้ไฟแสงสี
เหนื่อยแล้วมาช่วยมันได้ไหม
วัดไร่ขิงครับ ตรงนี้น่าเป็นร้านอาหารนะ ก็ไม่เคยมาเลย เป็นร้านอาหาร ตรงไหนไม่รู้นี่ โน่นครับคุณครับ จะถึงแล้วครับเนี่ย แสงไฟ ไฟแสงสีสว่างไสวไปทั่วเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ อากาศเย็นสบาย ผู้โดยสาร <laughs> วันนี้เหมาลำเลยนะวันนี้นะ นี่เพิ่งบ้าน ได้เลยเพื่อนหนูสมัยก่อนเนี่ยหลังนี้ บ้านจ่าศักดิ์ มาใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็จะ บรรยากาศดีมากครับ เรือก็โอ้โหวิ่งนิ่มมากเลยครับ โชเฟอร์เป็นผู้หญิงนะครับเนี่ย ขับเก่งมากเลย วัดไร่ขิงครับ งานนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิง8 ถึง 16 เมษายนนะ8 ถึง 16 เมษายนครับมาได้เลยครับมานั่งเรือที่วัดท่าพุดได้เลยครับ นั่งเรือจอดรถไว้ที่วัดท่าพุดแล้วก็นั่งเรือมาครับ เรือหมดประมาณ4 ทุ่มครับ วันนี้ก็จะมาไหว้หลวงพ่อแล้วก็มาถวายละครลำครับ มาวันนั้นมา นั่งรถมาครับไม่ได้มาทางเรือ มาทางบกครับวันนี้มาทางน้ำ ฝั่งนี้ก็จะมีงานเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็
ปีนี้ไม่มี ปีนี้เป็นลานจอด
ไม่มีเหรอ อ๋อเป็นลานจอดรถเฉยๆ ปกติอยู่ฝั่งนี้ก็เยอะนะ
ปีนี้ไม่มีเลยมีลานจอดรถกับหนังจอเดียว
อ๋อ มีหน้าที่เห็นชิงช้าสวรรค์ไปตั้งอยู่ฝั่งนู้น
ดนตรีอะไรอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
อ๋อ กลางวันมีเรือรับส่งไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะ
มีด้วยเหรออ๋อ กลางวันก็มีเรือรับนะ เออ
ถ้าพูดไม่มี
เนอะ
ถ้าพูดไม่มีข้ามฝั่งเลย
อ๋อข้ามฝั่งเฉยๆนะ กลางวันไม่มีคุณแม่มีแต่กลางคืน
ไอ้แล้วมีตอนกี่โมง
เริ่มตั้งแต่กี่โมง เริ่มที่เที่ยวแรกออกจากวัดท่าพูดมาเนี่ย
อะไรคะ ปีนี้5:30ค่ะ
5:30นะ หมด4 ทุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
โชเฟอร์เก่งมากเลยครับ ขับเรือ ถึงแล้วนะครับหน้าวัดครับ หน้าวัดท่าพูดโอ้หน้าวัดไร่ขิงครับไม่ใช่ท่าพูด โชเฟอร์กำลังจะถอยเรือเข้า เทียบท่าครับ โอ้บรรยากาศ ดีมากครับ อากาศก็ไม่ร้อนนะครับวันนี้ หรืออยู่ในเรือหรือเปล่าไม่รู้นะครับไปในวัดอาจจะร้อนก็ได้นะ สุดยอดครับสุดยอด ตอนนี้ก็ คนรอขึ้นเรือกลับครับ
ไม่ยอมลุก หรือว่าไง คุยเฮ้ยเดี๋ยว
ครับตอนนี้ก็ ขึ้นเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเข้าไปไหว้หลวงพ่อ บรรยากาศงานก็จะประมาณนี้คนก็จะเยอะหน่อยครับวันเล็ก ก็ถวายพระพรนำด้วยนะครับ ก็จะไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับตอนนี้ ธูปเทียนทองครับไปปิดทองหลวงพ่อครับ
มีคำถาม มนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร
คนก็
ใครตอบได้
เยอะมากครับวันนี้วันที่9วันดีครับ
ทั้งหญิงชายมีจนคนอยู่ทั่ว หลงกิเลสหลงตัณหาหลงเมามัว หลงมีตัวมีตนอยู่ร่ำไป
ไป
บางคนตอบหาความสุขให้ชีวิต
จ้า จ้า
บางคนคิดเกิดมาสร้างกุศล บางคนคิดเป็นใจเพื่อเป็นคุณ แต่บางคนคิดใจไปนิพพาน
เสียงรบกวนก็เยอะหน่อยนะครับตอนนี้ ดนตรีกำลังมันเลย
แล้วตกลงเกิดมาเพื่ออะไรแน่ ถ้ามีแง่ได้คิดที่
ท่านใดจะเชิญเข้ามาได้นะครับ สิ่ง
คนเยอะมากเลยครับวันนี้ มาทางนี้ก็ได้แม่
บุญข้าวสารเข้าลงทางลงครัว นะ
ขออนุญาตไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับ ให้ชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ
บนกับหลวงพ่อไว้หรือเปล่า
ครับ
ว่าวประทัดทามาผ้าแพรพวงมาลัย
ตอนนี้ก็ไหว้หลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมา
บนไว้ก็แก้บนกับหลวงพ่อให้ตัดสมบัติกันทุกคนกันไป
เดินดูในงานหน่อยครับ
ไม่ได้บนก็ทำเพื่อเป็นพุทธบูชาเสริมบุญเสริมบารมีกัน
มาดูร้านค้าหน่อยครับวันนี้
นะอันนี้ก็ขอโมทนากับพี่น้องท่านสาธุชนถือว่าท่านใดมาแล้ว อยากจะร่วมทำบุญแก้บนในเป็นสุดท้ายอยู่
ของกินเยอะแยะครับวัดไร่ขิง
ในวันนี้ ถือว่าท่านใดจะแรกสถาน มีแล้วใหญ่แรกเป็นย่อยท่านมีแรกโต แรกจะยิ่งอยู่ใน
อันนี้ก็กะละแมครับเนี่ย
หรือว่าท่านใด มีความประสงค์ จะนำดอกไม้ที่จะทองของ
เจ้าเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
อยากจะ
เจ้านู้นเจ้าเดียวกันนะ
หรือว่าท่านใดมีความประสงค์ อยากจะสร้างวัตถุ
เกาลัด อร่อยครับเกาลัด
ก็ อยู่ด้านใน
บูชาเป็นพระเหรียญพระมงคลต่างๆก็เชิญสาธุชนในบริเวณด้านในพระอุโบสถจะมีพระบูชาพระเหรียญพระผง พระพิเศษที่ทางวัดจะทำขึ้นพิเศษ ให้สาธุชนนั้นได้เช่าบูชากันถวายสังฆทานไปในพระอุโบสถ
ปลาแซลมอนเลยจ้ะ เอาเดี๋ยวดูกัน
ก็จะมีสังฆทานให้โยมนั้นได้บูชา สาธุชนก็ร่วมกันทำบุญเนาะทำบุญทำถวายบูชาสังฆทาน ก็จะมี ถวายพระคุณไม่ว่าจะเป็นน้ำมนต์องค์หลวงพ่อ ไม่ว่าจะเป็น
สาวชอบปลาแซลมอนครับ
เทียนน้ำมนต์ ต่างๆ ร่วมกันทำพิธี
เอาไหนลูก เท่าไหร่แม่100ไม่แพงหรอก
เป็นอันดีที่
เอาเลยลูกเอาเลย
ทุกท่านที่จะมาร่วมกันสร้างความบุญความกุศล
ฮะ
สร้างบุญต่อได้มาเสริมบุญใหม่ นะ
คุณแม่เอาอะไร
ความดีไม่หนีหายบุญจะได้ก็ต้องขวนขวายในการทำบุญ วันนี้สาธุชนทุกท่านก็มาร่วมกันทำบุญทำกุศล
ลดได้ไหมจ๊ะแม่ค้า
ความดีได้สร้างบารมีฝากไว้
ลดได้ไหม
ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการทำบุญทำกุศล พระป่าการศึกษาก็ดีจะซื้อข้าวสารในงานที่กระจาด ซึ่งถือว่าพระสามีที่กระจากองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง มาจากทะเลบัวแดง คือว่าแจกผู้ยากไร้ในงานพิธีโตหรือว่าที่กระจากประจำปี
ก็ เข้าวัด อย่าได้คิด
สาธุชนทุกท่านก็สามารถ
เป็นคน
ซื้อข้าวไปกินข้าวสาร
ตาต่าง ทำราช
ในงานที่กระจากประจำปี 2568 ซึ่ง
เป็นพระ ราช
เดี๋ยวถ่าย
ก็
ดูบรรยากาศ
มีอีก7 วัน7 คืน
การแป๊บ ให้ดูไปเรื่อยก่อนนะครับตอนนี้
เป็น
เราก็มาร่วมกันทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลในงานที่กระจากประจำปี
เข้าวัด วัดไร่ขิงยิ่ง
นี่ทุกซอกทุกซอยครับ
2568 ซึ่งปีนี้
พระเนร
เดินมาหลายซอยแล้วนะของกินเยอะมากครับวันนี้ คนเยอะมากครับ ของกินก็โอ้โหสุดยอดเลยครับ งานหลวงพ่อ อันนี้ป่าครับ ทางเข้าตรงติดถนนครับ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ร้อนมากเลย ครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกันนะ ขึ้นเรือมาแล้ว ได้ของมาเพียบเลยครับเนี่ย ของกินทั้งนั้นเลยครับ <laughs> คนเยอะมากเลยครับวันนี้วัดไร่ขิง คืนนี้คืนวันที่9ครับ ก็เป็นคืนที่2ครับคืนวันที่9คืนที่2ของงานครับ บรรยากาศ ก็ดีครับวันนี้ไม่ร้อนมาก อาจจะเป็นเพราะฝนตกก่อน หน้านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็พอแต่ก็เดินเข้าไปในที่เขาขายของก็ร้อนเหมือนกัน เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ นั่งเรือกลับเหมือนเดิมครับ ครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาแล้วครับ ถึงวัดตะพูดแล้วครับเนี่ย หลังจากไปไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วก็ซื้อข้าวซื้อของอะไรของกิน ก็เดินทางกลับแล้วครับถึงวัดตะพูดแล้วครับ บรรย อากาศเย็นสบายมากครับนั่งเรือ ปีนี้คนไม่เยอะครับ ปีแล้วคนเยอะมาก ถึงแล้วครับวัดพระพูด ใครอยากนั่งเรือไปเที่ยวงานหลวงพ่อ เที่ยวงานนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็มาได้นะครับ ท่าเรือที่วัดพระพูด หยุดลำนั้นกำลังจะออกแล้ว ผู้โดยสารไม่มีครับไม่ค่อยมีเลยครับ ไม่เหมือนปีที่แล้ว ลำนู้นไม่มีสักคนเลยครับ ถึงแล้วครับ ใช่ใช่ปีแล้วคนเยอะปีนี้คนน้อยมากเลย ใช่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  เขาไม่ค่อยประชาสัมพันธ์หรือเปล่าปกติก็จะมีป้ายติดที่ปากทางนะ ถึงแล้วครับก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
โอ้ยหอบอะไรมาเยอะแยะ
เยอะๆเลย
ขอบคุณมากนะครับโอ้
โอ้นี่ก็ถ่ายแล้วก็ไปยันกลับเลยนะ
ขากลับก็ต้องถ่ายครับ
โชคดีโชคดี
ขอบคุณนะครับ
จ้า พรุ่งนี้มาไหมจ๊ะ
พรุ่งนี้ <laughs> ไม่แน่ใจครับ ครับ บ่าวอุดรทะเลบัวแดงก็ขออนุญาตเก็บจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วก็เฮงๆรวยๆครับ วันนี้มาไหว้หลวงพ่อ ฝากรถไว้ตรงนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ